ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสุขภาพและความปลอดภัยปัจจุบันเคียงข้างกันไปกับเกษตรอินทรีย์นะ <laughs> จะบอกให้กำแพงแสนนครปฐม
ไปไหนไปไหน
แปลงผลิตพืชอินทรีย์ค่ะ
ไปแปลงผลิตพืชอินทรีย์
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมาทำลาย ธรรมชาติย่อมสูญสลาย มนุษย์ล้มตายโรคร้ายถามหา
ที่ไหนที่ไหน
บอเกษตรกำแพงแส
เกษตรกำแพงแสนค่ะ
น เอาฟัน ปุ๊บโอ้โห <laughs> วันนี้ถ้าพูดกันเรื่องการทำการเกษตรคำว่าเกษตรอินทรีย์ดูจะมาเป็นอันดับต้นๆเลยละเพราะโลกสากลคำนึงถึงสุขภาพผู้บริโภคเป็นอันดับแรก ไม่ดีจะทุ่มงบประมาณมาทำหรือ <laughs> เมล็ดพันธุ์พืชหลากหลายเหล่านี้คณะเกษตรกำแพงแสนการันตีว่าได้มาจากแปลงปลูกเพราะเมล็ดพันธุ์ที่เป็นอินทรีย์
พื้นที่คณะเกษตรกำแพงแสนได้การรับรองเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอฟอมรับรองพื้นที่เป็นแปลงผลิตอินทรีย์
เมล็ดพันธุ์พืชอินทรีย์จะเกิดได้ก็ด้วยปัจจัยแวดล้อมที่มาจากแปลงปลูกนั่นเองอาทิอากาศน้ำและดินที่ไม่ปนเปื้อนมลพิษ กี่ประเภทครับที่เราทำอยู่
สิบเก้าชนิด
ปัจจุบันเรายังก้าวไม่ข้ามคำว่าอินทรีย์อย่างแท้จริงเพราะเกษตรอินทรีย์อาจต้องลงทุนเพิ่มขึ้นแต่สินค้ากลับนำไปปนกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อินทรีย์ซึ่งเขาต้นทุนต่ำทำให้สินค้าเกษตรอินทรีย์สู้ไม่ได้ ขั้นตอนง่ายๆ
ดินเหมาะสมกับชนิดพันธุ์ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เมล็ดพันธุ์ไม่มีโรคไม่มีแมลงติดมากับเมล็ดพันธุ์
คณะเกษตรกำแพงแสนหยิบจุดนี้ขึ้นมาเป็นหัวใจในการเดินไปกับโลกสากลครับ
คณะเกษตรกำแพงแสนเป็นแหล่งสร้างนวัตกรรมการเกษตรมีอาหารโภชนาการ นวัตกรรมต่างๆที่ส่งเสริมด้านสุขภาพด้านทานโลก
ตาดา ตาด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 า โป๊ะเชะโดนใจโป๊ะเชะโป๊ะเชะโดนใจโดนใจเมล็ดพันธุ์อินทรีย์จะมีสมบูรณ์ได้อยู่ที่ทุกฝ่ายต้องเห็นดีเห็นงามตามกัน
ดินน้ำอากาศ
ต้องอินทรีย์
ต้องอินทรีย์
อินทรีย์ดีไหมครับ
ดีค่ะ
คนไทยนั้นเคยยึดมั่นเกษตรเรื่อยมาแต่บัดนี้ท่านจ๋ายังขอบอกว่าเกษตรน่าสน แต่ต้องเปลี่ยนปรับไปตามตำรับสากลเกษตรอินทรีย์มีค่ามากล้นอยู่ในใจคนทั่วทั้งโลกา happy ทั่วไทยสุขใจทั่วโลกขอเอาใจช่วยทุกท่านที่ทำเกษตรอินทรีย์เพราะนั่นเท่ากับท่านได้ช่วยยืดชีวิตชีวีคนกินไง <laughs> I will tell you เกษตรกำแพงแสนนครปฐมแต่ต้องเปลี่ยนปรับไปตามตำรับสากลเกษตรอินทรีย์มีค่ามากล้นอยู่ในใจคนทั่วทั้ง